คืออันตรายนะทุกคนอย่าไปทำเองที่บ้าน
ไม่มันเป็นเครื่องเล็กๆเห็นไหมน่ารัก
โอ้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับช่อง
ครับ
starwin Narkthongpet
อ่า ศตาวินสายช่างอ่า
อ่า
ใช่
วันนี้ครับนี่ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้คือเป็นเครื่องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะเครื่อง
เครื่อง นั่นแหละ
เจียไม้
กลึงกลึงไม้ wood turning
เออ
ก็คือไอ้ซุงอ่ะมันไปเล่นเกมมามันเกมกึ่งไม้
ใช่มันเป็นเกมอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม
อะไรอะไรบูดบูดนะ
กึ่งวูด
เห็นไหม
อึ้งบูด
กึ่งบูด
มันเป็นเครื่องกลึงแล้วผมก็อยากกลึงบ้างแต่ว่า
อ่า
อ่า
ผมไปถามโรงงานกลึงเขาไม่ให้เราไปเช่า ก็เลยซื้อเครื่องกลึงมา
อ่า
ด้วยงบประมาณที่มีอยู่น้อยนิด
ไม้นิด
อ่า
ก็เลยได้มาเครื่องเท่านี้
เด็กคันนี้อ่า
อ่าเล็กๆพอ
อ่า แล้วเราก็จากในเกมไม้ท่อนเท่านี้
อ่าเราจะเราเหลือไม้เท่านี้
เราเหลือเท่านี้โอ้ซุงใหญ่ไปใหญ่เกิน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือผมไม่รู้ว่ามอเตอร์มันแรงพอหรือเปล่า
แล้วตอนนี้พวกเราก็หมดแรงกันไม่มีแรงสแน็ค
ใช่
แล้ว
แจ็ค
อ่ะนี่
นี่เราจะมาเพิ่มพลังรส
สแน็คแจ็ค อ่ะ
กุ้งคั่วพริกเกลือ
พริกเกลือ
อ่าเฮ้ย
รอ
วันจะรัก
รสชาติเป็นไงรสชาติ
เรือต้องเป็นรอเรือ
เติมพลัง
เป็นไงชิมชิมหน่อย
โอ้ยสามรสชาติเป็นไง
เค็มเผ็ดเปรี้ยวมันอร่อย
เออลงตัว
ถูกใจคนไทย
นี่ครับสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือกินแล้วมีพลังละ ลงหลังอร่อย
อ่ะวันนี้เราต้องใช้พลังในการเลื่อยไม้
เดี๋ยวกูเป็นกำลังใจให้
ไม่คือตอนนี้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแบบเนี้ยมันสามารถกลึงให้กลมเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องเอาค้อนตีดิอันนี้ผมทำให้ดูว่ามันได้หรือเปล่า
อ่ะ
โอเค
เฮ้ย
โอ้ยหูดับ โอ้ยดับเลยว่ะ
อ่ะ
กูไม่ดับกินสแน็คแจ็คอยู่
หูดับเลยอ่ะ
ดับดับเหมือนกันแน็กแจ็คกัดทีนี้ก็หูดับเหมือนกันกรอบกรอบทุกอัน
อ่า
เฮ้ยเขาใช้วิธี
อ๋อ
ใช่
อะไร
ได้พี่อก
ใช้วิธีการอบ
เฮ้ย
แล้วก็มีนวัตกรรมเขาคือ ที่รูปทรงมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
อ่าเพราะว่า
ใช่คือเป็นอุตสาหกรรมเขาเอามาจากญี่ปุ่นผมไปมาผมไปคุยมาไปคุยมาไป
อ่านี่ไปคุยมาไปคุยมา
บอกเลยว่าเนี้ยถั่วลันเตาเต็มเม็ด
คุยมาอันนี้จริง เต็มเม็ด
อ่าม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 า
เต็มเม็ด
ไปเอา
นี่เราเราจะลองก่อนว่ามันพอเป็นไปได้ไหม
อ่ะ
อ่า
อ่า
ต้องใครไปทำที่บ้านระวังกันด้วยนะทุกคน
ซุงมึงเก่งว่ะ บ้าน
เออ
เอาทำกันบ้านดิไม่อันนี้คือเราจะลองว่าเครื่องมันแรงพอหรือเปล่า
แม่ไม่ทำหรอ
อ๋อ
อ่า
โอ้ยสุดยอดเซียนเยอะเพื่อน
โอ้โหเซียน
เซียนเยอะมากเลยวันนี้กูสัมผัสได้เลยต้องมีใครมีแผลแน่นอน
อืม
โห เอาอันเล็กอันเล็กมึงมึงเหยียบเดี๋ยวกูสีให้ไหม
เออ
โอ้
ฉลาด
ยาก
โอ้โหไอ้ซุมีแรงว่ะเพราะอะไรวะ
มึงกินสแน็คแจ็คเอาเพิ่มมาอีก
อ่า อ่าเพิ่มเพิ่มไปเพิ่มเลย
คือมึงสีอีกไม่เกินสิบทีมันจะต้องขาดละหนึ่งโอ้ยแรงแรงเอากินอีกจะได้แรงอีก
ดูขนาดเลื่อยยังไม่มีแรงเอามือไหม
ว่าเลื่อยเลื่อยต้องกินสแน็คแจ็ค
<laughs> สู้สูง
รู้นะ
เต้ขอเก้าอี้อีกตัวดิมึงถอดมาดิ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
เอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะเติมเติมพลังอ่ะ
เฮ้ยตุ้งหัก
อ้าวเดี๋ยว
นี่ครับเราได้แล้วนะครับชิ้นเท่านี้พอ
อันนี้แค่ชิ้นแรกนะ
ใช่
ต้องหาสี่ชิ้น
ไม่พวกมึงต้องหั่นกันเองนะเนี่ย
เออเดี๋ยวกูให้
แบ่งเป็นทีม
ฮะ
มาลอง
เฮีย
เราจะมาลองกันก่อน
มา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 
ผมครับ
safety safety first
เฮ้ยแต่จริงๆกูมีแว่นแล้วนะ
อ๋อเออว่ะงั้นไม่ต้องเอา
อืมกูใส่ไม่ได้
เออว่ะ
เออว่ะเออมีทั้งสองคนโอเคครับใส่แว่น
เดี๋ยว
ตอนนี้เราก็ได้ไม้แล้ว
ป้องกัน อ่าก็อย่างแรกเราต้องไขน็อตตรงนี้ก่อน
เพื่อขยับให้เข้าไปใกล้ๆ
ใช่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 ขยับให้มันล็อก
โดนแม่แบกใช่ไง
โหระวังนะมึงมึงจับแบบอย่าลงน้ำ
โอ้
ว่าเดี๋ยวนะเราต้องทำรอยปากก่อนปะ
หนักเยอะ ทำทำไมอ่ะ
แม่มันจับไม่อยู่
ตุงเตี้ยนตำแน่นอน
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
นี่เราได้รอยบากแล้วเห็นไหม
อุ้ยได้กลิ่นไหม้ด้วย
เออถูกแล้วถูกแล้ว
ก็ใช่ไงก็ไม้ไหม้ดำปีเลยเนี่ย อ่าเราก็ไขน็อตตรงนี้
อ่าขันให้มันแน่น
ซุงแป๊บนึงกูคิดออกแล้วทุบให้มันเป็นรูเอาเนี้ยให้เป็นรูแล้วก็
ถ้าไม่ได้ถ้าเป็นรูลึกมันจะฟรีนี่แล้วเราก็มีอันนี้
โอ้สกัดสกัด
เขาเรียกว่า carving คือเป็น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 ที่ที่ที่สลักแบบนี้
ครับเป็น
คือจังหวะตอนที่ไม้มันกำลังหมุนน่ะเราวันนี้
เห็นปะ
อ่า
ขูดปื๊ดเอาไป
เห็นนะเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่า
เฮ้ยอันอันนี้จริงๆนะ
มีหน้ากากไหม
คืออันตรายนะทุกคนอย่าไปทำเองที่บ้าน
ไม่มันเครื่องเล็กๆเห็นไหมน่ารัก
ตะกี้กูเห็นไม้หมุนอย่างแรงเลย
เห็นไหมน่ารักไม่เป็นอะไรครับตอนนี้แบงค์กำลังเลื่อยอันใหม่อยู่เพราะว่ามันยาวไปเออ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษใครวะ
ขอโทษทุกคน เห็นเท้าน่าเกลียด
โอ้ยมีมารยาท
โอ้ยพ่อมีมารยาทโอ้ยอย่าให้เล่าอย่าให้เล่าคุณมีมารยาทฮะ
ก็ ก็อย่าเล่าดีแล้ว
เปลี่ยนชื่อไหมเปลี่ยนชื่อไหม
เป็นไร
ตาม
สาม
ไอ้เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ยอด
โอเค
คลิปนี้ยังเงียบๆอ่ะ
นี่
เงียบดี
มันต้องใช้สมาธิ
ใส่แว่นก่อน safety first ครับ
คือตอนนี้กูกลัวแล้วเนี่ยไอ้เครื่องนี้ไม่หมุนแรงเกิน
เออ
อย่างน่ากลัว
คือแค่เราจะยึดอ่ะ
อย่างน่ากลัว
โอเคยัดเข้ามา
ยัดเลยแบงค์
เข้ามา
แบงยัดยัดให้มัน
ยัดยัดยัดเข้ามาแน่แน่นแน่นแน่น
ใหญ่เสร็จแล้วเราก็ไขน็อตตรงนี้
อ่า
ล็อก
ล็อก
มึงดูไว้นะสามเต้
อืม
เดี๋ยวมึงต้องทำ ผมจะทำเปลี่ยนเพื่อนเป็นช่างไม้ เอามาเราเราจะลองพอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวหวาน มึงจะเอาแน่นไปไหน
กลัวมันดีดหมด
ครั้งที่แล้วก็พากูเป็นช่างหินนี่
อันเนี้ยได้
เอออันนี้อันนี้อาจจะได้อ่ามาลองแสดงแจ็ค
อันเนี้ยเป็นเรา เอาเอาอันนั้นดีกว่าอันนั้นดีกว่า
เออมึงเอาหัวใหญ่กว่านี้วะ
กูว่าอันนั้นดีกว่า
ไม่แล้วเราไปทำรูปทรงอะไร
เออทำให้มันเป็นวาววาววาว
เออขอลองก่อน
ทำให้เป็นวาววาวก่อนเอออันเนี้ยเห็น
เออเอ้ยนี่โอเคโอเค
เอ้ย
อ่าโอเคเรามีอะไรเล่นละกูว่ามันต้องหาอะไรเล่นดีวะ
เออดีอันเนี้ย หาแบบแล้วแข่งกันใครเสร็จเร็วกว่ากันเออทำให้แม่งอยากเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้
อยากเยอะที่สุด
เอาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าดึงกันสดๆ
สดสดเลยครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่มัน
อืม
อ่ะเราจะมีไม้แท่งยาวมาให้หนึ่งแท่งเห็นปะนี่มีแท่งยาวมาให้หนึ่งแท่งเราจะให้ตัดไม้แล้วก็ขึ้นนี่แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้สีไม้เนี้ยหายออกหมดแล้วให้มันกลมด้วย
อ่า
อ๋อ
เข้าใจปะ
ให้กลมอย่างเงี้ยนะหมายถึง
เข้าใจ
ไม่ไม่ให้กลมเป็นอย่างนี้ด้วยแล้วก็ให้เนี่ยเห็นปะ
กลมเป็นวงกลม อ๋อ
ให้มันสวยอ่ะ
ดูดูใกล้ๆอ่ะ
ให้สีมัน
สีไม้
อ่ะให้ให้สีมัน
ขาวขึ้น
เรียบ
ขาวขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยไม้เป็นไม้เก่า
เก็ตแล้ว
มาเดมาเด
อ๋อ ก็คือลอกนอกหนังออกลอกหนัง
จับเวลา
อ่ะจับเวลา
อ่า
จับเวลาก็จะจับเวลาเหรอเออจับเวลาดีกว่าโดยการที่เราจะจับ
อ่าจับเวลาด้วย
จับเวลา
เวลาแข่งกัน
สี่คนเลย
เออดีเว้ยพอเรานึกคอนเทนต์ไม่ออกทำไปก่อนเดี๋ยวคอนเทนต์มา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ห้านาที
สี่คนเหรอ
ไม่ไม่สองสองสอง
สองคนต่อ
งั้น
ทีมสองทีม
หนึ่งอัน
งั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยชุบแบ่งทีม
มาปล่อยชุบอ่ะสดๆเลย
มาไปชุบไปไอ้เหี้ยมา
นี่ไง
หนึ่งชุบ
ชุบ
เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยสาม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเซตเดิมโอเคครับ
อีกแล้วเหรอ ครับ
มาฉุบใครเริ่มก่อน ฉุบ มึงเริ่มก่อน
มาฉุบใครเริ่มก่อน
มาชุบ
ฉุบ
โอเคมาเริ่มก่อนมันชนะ
เลือกได้
ไม่ชนะชนะมึงเล่นก่อน
นี่มึงชนะสองคนเลยมันก็
โอเคครับเราก็จะออกอ่ะเตรียม
อะไรวะ
ไม่ก็ถือว่าถือว่าถือว่าผมกับแบงค์อ่ะเป็นแล้วไง
อ่า
ดวงมันพอดี
เออ
ก็ได้ช่วยคนไม่เป็น สอง
ใช่
balance balance balance
คนอา balance เนี่ยเนี่ยแล้วมันก็มึงก็ไขแน่นนี่ไง
balance มึงดูมึงดูมึงดู
แบงค์พังอีกอ่าถูกแล้ว
อ่าโอเค
อ่ะ
ไอ้แบงค์ฉลาดเพราะว่ากิน
เออเขาจะกิน
พอกิน
สแน็คแจ็ค
พวกเกลือ
สแน็คแจ็ค อันนี้อันนี้เรา demo ก็เราจะให้ทีมแบงค์เริ่มก่อนนะครับ
โอ้ยโอเค
ครับผมตาทีมเราทีมเดิม
ต่อไปคือทีมทีมเราก่อน
ทีมเดิม
คือมัน fix ทุกคนมันต่อยฉุบไปงั้นแหละจริงๆมันมันมัน
ใช่ ไม่ไม่ฟิกเรื่องจริงกูยังงงเลยกูเจอมึงทุกรอบ
fix ไว้แล้ว จริง แต่ว่าก่อนหน้านั้น
ขอเติมพลังก่อนด้วยสแน็คแจ็ครส
ก่อนหน้านั้น
กุ้งคั่วพริกเกลือ
พลังมาแล้ว
บอกเลยว่าพลังมา
กุ้งคั่วพริกเกลือ
อร่อยกว่ากุ้งผัด
เอาเลยนะขึ้นเวลานะซีเวลาสามสองหนึ่งปัง
เอาเรื่องอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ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 
นั่นแหละหันไปหันไป
นั่นแหละแบงค์อย่าลนแบงค์ใจเย็นอย่า
สู้สู้
แบงค์อย่าลนนะหันถ้าคุณเบี้ยวคุณก็หมุนเบี้ยว
ลนอย่าลนเหยียบได้แล้วแบงค์
นะมา
นะไม้อ่ะอ่ามา
ต้อง
สามเปิด
มาได้เลยฮะเดี๋ยวยังยังไอ้เหี้ยมันยังไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่ง ไม่ไม่มึงต้องต้องทำหัวก่อนต้องทำหัวก่อนอ่ะสามเปิด
ได้นะเฮ้ยระวังมือนะ
เปิดเลย
เต้เต้เต้มายืน
เปิดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาละครับตอนนี้ไม่น่ารอดนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งมันได้แล้วมันเข้าแล้วทุกคน
เฮ้ยได้อยู่ เข้าแล้วเหรอ
ยัง
อ่าครับ
โอเคโอเค
มึงจะไปช่วยเขาทำไมวะ
เออนั่นเลยดิเสียช่วยเหมือนทีมกูเลย
มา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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์มา
เอาขาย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 
ทำไม มันไม่ตรงกลางเลยวะเฮ้ยหรือว่าหรือว่าเราเราต้องเอาอะไรต่อไอ้เหี้ยนี่ให้มันเป็นรูก่อนวะ
ไม่เป็นไร นี่นี่นี่ ไปเลย
อ๋อไขมันแน่นไปเลยเหรอ
ไปเลยเชื่อกู
ไปไหนอะ
ไปเลยเลิกกอง
นั่นอะไรอะ
เปิดเลยเปิดเลย
อ่านะอุปกรณ์อุปกรณ์
เฮ้ยมันแน่นแล้วเหรอไอ้
เออ
โอ้รีบอ่ะ เอาไม้ไม่สวยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่
โอเคดูก่อน
เอาละครับตอนนี้เริ่มสีเริ่มต่างแล้วครับผม
สีเริ่มต่างแล้วกางเกงกูเป็นเป็นสีเป็นสีสีไม้ละมา
อันนี้คือจะทำอะไรครับคุณแบงค์
เออ
จะขยับจะขยับ
ขยับมา
ขยับทำไมอ่ะ
มันจะได้ช่วยเวลาเราไอ้นี่ไงเวลาเรา
เต้สไนเอาถุงสแน็คแจ็คออกดิ
เออเออเชื่อทีมทีมกูโหดทีมกูโหดเต้อย่า
อ่า ไหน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  เฮ้ย
บอกเลยว่าทีมผมมา มึงต้องค่อยๆน้อยๆค่อยๆน้อยๆ พ่อ ไม่มีความตรงเลยชิบหายแล้วน้องเจาะรูไว้ได้ได้
โอ้คืนนี้กำลังเปลี่ยนพลิกวิธีใหม่ใช่ไหม
ใช่คือว่า center อ่ะมันหลุด
ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับผมทุกอย่างคือเวลานะครับผมผมบอกไว้ก่อน
นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้สี่นาทีครึ่งนะครับ
เร็วเร็ว
คุณแบงค์ยังครึ่งหนึ่งกำลังลนลึกลนอยู่
ลนอยู่ครับลน
สามทำอะไรครับตอนนี้
เฮ้ยแล้ว
ไม่ให้
คุณสาม
ให้สาม
กูจับอย่างเดียว
มีหน้าที่จับเครื่องครับ
จับเครื่องให้มันตรง
คือจริงๆแบงค์จะถนัดนะครับถ้าเรื่องกึ่งเนี่ยคือแบงค์แบบ
ใช่โหแบงค์กึงอย่างเดียว
เซียนมาก
ใช่จะกึงช่วงดึกดึก
กึ่งไม้เหรอพี่
ไอ้กึ่งไม้กึ่งไม้แบงค์เก่ง
เฮ้ยกูว่า กูว่ามันก็ได้แล้วนะ
ได้เลยฮะ
เออเอาให้มันแน่นๆ
สามมึงกึ่งบ้าง
ไปละไม่ไม่
เอาเร็วเร็วได้อยู่ได้อยู่เร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วครับผม โอ้โห
ตอนนี้ตอนนี้นะหกนาทีแล้วนะครับตอนนี้หกนาทีแล้ว
เอ้าคุณ คุณแบงค์หกนาทีแล้ว
เออคุณแบงค์ยังไม่ไปไหนเลย
คุณแบงค์ใจเย็นคุณแบงค์ใจเย็น
มัน มันมันมันกินมากี่นาทีแล้ว
แบงค์มือมืออย่าสั่นมือแบงค์
เต้เต้
จาก
เออดีสามทำดีเพื่อนเหมือนง่ายนะแต่ยาก
เออ มันง่ายก็หาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมึงรอดูทีมมึง
มันปิ้นปิ้นวะ
เออความรู้สึกมันเหมือนมันปิ้นนะ
ลูกปืนอะต้องอยู่ข้างในจริงๆนะ
ทำไมวะ
เหรออยู่ข้างในเหรอวะ
ไอ้ไอ้นี่มันหมุนปะไอ้นี่มันหมุนปะ
หมุนหมุนหมุนมันฟรีอยู่แล้ว
ถ้าหมุนก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้มันพังแล้วแหละ
เวลาทีมกูพังเลย
ตอนนี้นะครับแปดนาทีแปดนาทีสิบเอ็ดแล้วนะครับคุณแบงค์ยังไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันกำลัง
ได้ถึงครึ่งหนึ่งแล้ว
แบงค์ใจร้อนน่ะแสดงว่าแสดงว่าที่เราได้ยินมาคือของจริง
ได้
เอ้า
โอ้
ทำไมมันไม่แน่นวะ
ตอนนี้แบงค์กำลังซ่อมอยู่กำลังซ่อมอยู่นะฮะ
ไม่มึงหมุนผิดทางเปล่า
ไม่แบงค์มึงมันปีนอยู่ว่าแบบมันไม่เท่ากันปะ
อ๋อ เข้าใจแหละ กูรู้สึก
เออไม่ไม่คือตอนเนี้ยมึงอ่ะไปรีบตอนตอนตอนเลื่อยแล้วพอมันพอมันโค้งอ่ะพอมันหมุนมันก็แบะง่ายไงคนใจร้อน
เออ ใช่
เออเราต้องทำ
ได้
อ่าก็อย่างนี้แหละคน
อะไรต้องใจเย็น
กดเลย
ใจร้อน
มึงเอาเลยมึงเอาเลย
อ่ะ
โอ้พ่อ
ตอนนี้สามกลัวแพ้นะครับ อ้าว
ยี่หวาน
เอาแล้ว
ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
ยี่หวานแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้นะครับผ่านไปเก้านาทีแล้วนะครับคุณแบงค์คุณแบงค์คุณแบงค์ทำเมนูอะไรอยู่ครับ
เอ้ยเก้านาที
เมนูอะไรสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือไง
เอ้า
อ้าวแล้วโหยในรสชาติที่เป็นไทย
ลูกค้ารักตาย
ข้าวผมบ้างเลย
เมื่อไหร่ย่างอยู่คนเดียว
เอ้ยแต่อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อย
อร่อยนี่สแน็คแจ็ค
ใช่
อ่า
ไม้มั้งเนี่ยเศษไม้มั้งแดก
ไม่ต้องรีบแล้ว
ทำไมอ่ะ
ยังไงเราเรายังไงเราก็ช้าอยู่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เอาไม่รีบเออ
แล้ว เราก็ค่อยๆดีกว่า
เออค่อยๆใจเย็นๆ
เออจริงๆอ่ะมึงต้องทำใจเย็นๆ
เอาตอนตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนใหม่แล้วดูดู คือคุณแบงค์เขาหั่น
เนี่ยอ่ะทำอะไรอ่ะ
มันต้องหั่น มันต้องหั่นให้มันเท่ากัน
อ๋อ
อืม
อ่าเพิ่งมาใจเย็นตอนนี้นะฮะหั่นแรกๆดีก็จะจบแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ
เนี่ยคุณหั่นเฉียงน่ะ
ถามตรงนี้เพื่อน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำอะไรอย่าใจร้อนนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าจะไม่ใจร้อนก็คือต้องกินสแน็คแจ็คนะทุก
ห้องขวามือ
แกครับเป็น
คนสแน็คแจ็ค
ชั้นสี่ห้องขวามือ
ขนมดีของคนดีครับขนมดีของคนดีครับ
อ่ะคุณแบงค์เห็นไหมตะกี้นี้คุณใจร้อนแล้วเป็นไงหลุด
ครับตอนนี้คุณแบงค์กำลังซ่อมอยู่นะฮะ
สาม
หน้าดำหมดแล้วอ๋อไม่ใช่ย้อนแสง
ย้อนแสงย้อนแสง
กูไม่รู้จะช่วยมึงยังไง
นี่เพื่อน
นี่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 ใจเย็นใจเย็น
เออใจเย็นแบงค์ใจเย็น
ต้อง
นะ
เออ
ค่อยๆค่อยๆ
นี่นี่
อ่ะ
เออโอ้โห
อ่าได้แล้วอ่ะ
อ๋อมาแล้วมาแล้วมามา
เออสวยสวยอยู่สวยอยู่
อ่าครับตอนนี้แบงค์กลับเข้ามาในเกมเหมือนเดิมค่อยค่อยค่อยเข้าค่อยค่อยเข้า
แต่มันก็เบี้ยว
อ่าอ่าอ่ามามามา
ปล่อยให้ไหล ไป
เออมึงแบบกึ่งกั้งหลายรอบแล้ว
ไม่พังไม่พังหรอก
อ่า
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ถู step มี step
ตรงนี้เหลือเยอะ
ยอมยอม
เฮ้ยทำไม
โอ้
ไปคุณได้
ทำไมตรงนี้
ยเหลืออีกนิดนึง
เท่านี้
ทำไมตรงนี้ไม่เป็นวะ
อ่าคุณได้เท่านั้นเดี๋ยวเอามาเทียบกันใครสูงกว่ากัน
เออ นี่ครับ
ให้ให้กล้องให้กล้องดูให้กล้องดูโค้ดอัพ
ผลงานผลงาน นี่ไง
หมุนหมุนให้ดูรอบ
นี่ไงโอ้ดีมาก
ไม่มึงจะหมุนตามเขาทำไมหรอ
ๆนี่ครับคือของผม
ใกล้ใกล้ใกล้ๆให้มันชัด
ไอ้เนี่ยแรกๆมาดีอะแรกๆมาอย่างดีอะ
อ่า
อ่าแล้วพอทำไมไปกลางๆทำไมไอ้แบงค์ใจร้อนของขึ้นเซล
หลังๆ แบงค์ใจร้อนแบงค์ใจร้อน
อ่าแบงค์ใจร้อน
คือผมบอกก่อนว่าการทำพวกนี้
เครื่อง
อันนี้เป็นบทเรียนใช่ไหม
ต้องใจเย็น
อ่าอ่า
อ่านี่เป็นบทเรียน
ต้องใจเย็น
ต้องใจเย็นต้องใจเย็น
ผมผมได้ยินมาเขาก็อยากให้คุณใจเย็นเหมือนกัน
เร็วไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูไอ้ทีมหลังว่ามัน
เดี๋ยวดูทีมมัน
อ่าคุณคุณ
จะเป็นไงเดี๋ยวรู้
เออ
ถือไปเลยเนี่ยประหลัดขิกคุณเนี่ย
นี่ไม้ผมไม้ผมไปครับเดี๋ยวเจอทีมต่อ
ตอนไหนคิ โอเคครับผม
ใครครับ
ครับผม
เดี๋ยวตามพวกผมผมจะมาเติมพลังกันก่อน
อ่า
อ่ามาสแน็คแจ็ค
ด้วยนี่ครับผม
สแน็คแจ็ค
ลกรสคั่วพริกเกลือ
รสกุ้งคั่วพริกเกลือนี่แน
อ่ะแล้วก็มีนี่รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นด้วย
่
ว้
คลิปที่แล้ว
เฮ้ยต้นตำรับจากญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
า แค่เปิดก็หอมแล้ว
พลังมา
มา
มาจับไปแล้วเครื่องมึง
จับเวลา สามสองเริ่ม
มาอย่างแรกคือเราจะต้องวัดอะไรนะตึ๊กตึ๊กเอ๊ะประมาณนี้พอ
อ่า
เฮ้ยชัวร์ป่ะ
เต้เริ่มวันระยะแล้วตอนนี้
เออ
ชัวร์ป่ะไม่แต่ว่ามึงต้องหันด้านนี้ทิ้ง
คือผมจะทำงานกันเป็นทีมครับผม
เฮ้ย ร้านของเราไปไหน
ผมจะปาดกันปาดกันปั๊บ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 
ตรงๆนะตรงๆนะ
อืมเฮ้ยไอ้นี่มันเบี้ยวว่ะดูดิ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะทำเป็นรูๆก่อน
อย่ายุ่งได้ไหม ตรงปะวะตรง
อุ้ยเหมือนอุดฟันเลย
อ่ะ
ฝั่งนี้ก่อน
คือมันจะเป็นรูฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งคือเราจะดันเข้ามาแล้วก็เอาหกเหลี่ยมอยู่ไหนวะ
นี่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 
อ่า
ช่วยไหมไม่น่าช่วย
นี่หกเหลี่ยมไขเดียวกันสุดเดียวกัน
อ่า
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่ไม่ไข่แน่นฉลาด
ผมว่าเอาอันใหญ่ก่อนดีกว่าคือเปิดรูก่อนคือเอาอันใหญ่ทะลวงให้มันแบบเป็นลายก่อนแล้วค่อยเอาอันเล็กเก็บรายละเอียด
อ่า
อ๋อมีแผนมีแผน
ถูกแล้วเว้ยกูว่าจริงๆอะคือมุมนี้
เฮ้ยยากว่ะ
ไม่ตามไม่ตาม
เฮ้ยกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
รอดู
ต้องอย่างงี้
อ่าตอนนี้ทีมซุงกับทีมแบงค์เอ้ยทีมซุงกับทีมเต้เริ่มค้นพบ
อันนี้
โอ้โห
นำไปสู่ชัยชนะแล้วตอนนี้
กูชนะแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยโห หูขาวอยู่นะ
ดีอ่ะ
มาครับผมอันนี้คือ
ลองไหมเอามึงลอง
มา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 
มึงมาลอง
อ่ะตอนนี้เปลี่ยน
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย โอ้ยเหยียบตีน
ยังตีมึงอยู่นู่น
ไอ้สูงเหยียบ
เอาเหรอ มามามา
โอ้ยกระดูกลั่น
เปิดเลยทง
เอาเนี้ยเอาเนี้ยทางไว้
คำไว้
เดี๋ยวของผมขอเอาซีกไหนซีกขวา
ศักดิ์ศรีค้ำคอ
เริ่มจากฝั่งนี้เลยอ่า
ลึกนะ
มาเลยโอ้โหมาเถอะ
ใช่หรือก็
อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยสวย
ต้องดีอ่ะเราละ
จริงๆนะ
ไอ้แบ๊กอย่าเขย่าแขน
เฮ้ยเต้นทำไมวะ
เออ
นวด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 
โอ้ยโอ้ย
โหมันนิ่งมันนิ่งมาก
นิ่งมาก
เอ้ยมันใส่แล้ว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 
ของผม เดี๋ยว
พอไหมเอาแค่นี้ไหม
ไม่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 โหยังไม่เสร็จเลย
ผมต้องทำงานเนียนนี่
อ่า
ไม่ต้องไขเยอะหรอกไขแค่กึกเดียวให้มันหลุด
ไม่ยอมแม่ไม่ยอม
ไอ้นี่มันเริ่มเบี้ยวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูสภาพตอนนี้ก่อนดู
สวยไอ้สามีของเรามาเทียบดิ
ดูดู
อ่าแล้วดู
ความเรียบเนียน
ดูของกู
เออ
ดู <laughs> เออ
นี่นะสามัคคีคือพลังนะ
พลังคือสามัคคี
คือคนหนึ่งจะเป็นคนใช้แรงอีกคนหนึ่งเป็นคนใช้สายตาเพื่อเพ่งเล็ง
ทุบ ใช่ใช่
ว่าตรงไหนเป็น center
เออ
แล้วเขาก็จะแทงเข้าไปที่จุดศูนย์กลางตรงนั้นนะเพื่อให้ไม้มันยึดอยู่และหมุนอย่างมั่นคง
ซุง
โอเค
แทงเก่ง
อ่ะ รอบนี้ต้องได้แล้ว
เออ
ซุงแทงเก่งโอ้ยเฮ้ย
อุ้ยแรงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาอะไรวะเนี่ย
โอ้ เต้ กูว่ามันไม่ได้แผนนี่ไม่เลิก
เย้
ถือว่าทำถูกต้องครับผม
โอ้โหโหกลมเลย
มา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 เก็บ
ดูดิ
เก็บรายละเอียดแล้วส่งมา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 
เก็บงาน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 
บอกเลยว่าวิชาไม้เนี่ยผมเต็ม
เต็มสิบ
ได้เรียน skill ปลดล็อก skill ใหม่
ยี่สิบห้านาที กูหยุดแล้วคือมึงทำสวยไม่จับเวลากูยอม
ใช้แบบเดิม โอ้ขาวเลย
โอเค
มาครับผม
โอ้ดี
<laughs> อันนี้
แตกต่างกัน
ไม่ไม่เราใช้กระดาษทรายแต่ว่าทีมเขายอมแพ้แล้วไง
เออ
อ่า
ให้กูแก้มือป่ะล่ะ
โหเชี่ยเรียบนะด้วยรูปดิ
เออ
ไม่จริงๆอ่ะ
เออเนียนเลยว่ะ
จริงๆเครื่องมันพังแต่แบบพวกกูเซตระบบไงให้มัน
เออ
ไม่พวกพวกมึงเซ็ตไม่ดีไง
ไม่พัง
เซตไม่เป็น
พวกมึงใจร้อนอ่ะ
กูไม่เป็นกูเซตไม่เป็น
ไม่พวกมึงใจร้อนไง
อย่าเรียกอย่าเรียกว่าพวกมึง
ดูเนื้อดิดูไม้ดิ
แค่เป็นไม้ดีๆ
ไอ้เต้หลบหลบดิหลบหลบ
เออ
เอาเอาเอามาเทียบดิ
หลบดิ เออ
ผมให้ตัดสิน
โอ้
แน่นอนครับก็เอ้ยอันนี้ของกูอันนั้นของกู
ครับนี่ก็ของทีมผมครับผม
อ่า
มันก็รู้ๆกันอยู่ครับก็อยากจะให้ทุกคนตัดสิน
อันนี้ทีมแบงค์ ไม่เราใช้กระดาษทรายแต่ว่าให้
ไม่ไม่ต้องกระดาษทรายมันก็ชนะ
นี่นี่ดูเป็นไง
ขอ
โอ
ผมขอโทษครับผมถามกู
้
อันนี้ของแบงค์
ขอโทษ
แตกต่างกันนะ
เอาหน้าแปะเอาหน้าแปะเอาหน้าแปะไว้
ให้อภัย
ขอโทษ
ตรงนี้ตัก
ขอโทษ
คือเราไม่เราทำให้ดูว่าถ้าใจร้อนแล้วทำอ่ะ
ใช
อ๋๋อ
อ๋อตัวแบบ
ดี
ใช่
ใช่
แต่ว่าเรียบเลยเนี่ย
อืม
เออเรียบจริง
เรียบเลยกูว่ากูกูน่าไปเป็นช่างไม้
คือไปขาขาไม้ได้ดิอืม
คืนนี้เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ยคิดก่อนก็ไม่น่า
ทำอะไรไม่ได้
ที่จะไปทำอะไร
จะไป
แบงแบง
ก็ได้อยู่จุกวายอะจุกวายจุกวาย
เออจุกวายจุกวายไม่ได้ผิดก็จบแล้วทีมผมชนะเบื่อชนะอีกแล้วป่ะแบงค์โอเคครับก็
จุกวาย ครับ แพ้กูแน่ ครับผมก็อย่าลืมครับสแน็คแจ็ค
มีสแน็คแจ็คมีสองรสมี
รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นและ
แกงกะหรี่ญี่ปุ่นกับกุ้งคั่วพริกเกลือ
อ่า
รสอย่าลืม
ซื้อได้ซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับผม
ก็ไปลองกันได้
ครับ
บอกเลยว่าอร่อยถูกปากคนไทยแน่นอน
ลูกลูกค้าน่ารักลูกค้าน่ารัก
ลูกค้าน่ารักและบอกเลยว่าขนมเขาอร่อยจริงขนม
ใช่
ใช่
ดีของคนดี
อ่าขนมเดียวคนดี
อ่าของจริงผมบอกเลยว่าพูดอะไม่รู้หรอกคุณต้องไปลองแค่แกะซองคุณก็ได้กลิ่นแล้วจริงๆคือกลิ่นดีมาก
หน้าแกะสลักไม้เนี่ย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าเอ้ยแบงค์ไม่แพ้แพ้แล้วอย่าพันแพ้แล้วอย่าพัน
เฮ้ยกูมึงเชื่อกูขอสองนาทีเนี่ยกูทำสวยเลย
แพ้เฮ้ยแพ้แพ้แล้วอย่าเออด่า
เออแต่
แพ้แล้วอย่าพันแหมคุณเห็นวิธีแล้วไงคุณเห็นวิธีแล้วว่ามันต้องค่อยๆเซ็ต
สองนาที ก็มันดู มันเรียนรู้การผิดพลาดจากเรา
เออใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออ
เราผิดพลาดให้มันดูไง
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายชอบ
เออ ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามกดแชร์กดกดทุกอย่างเลยครับ
ถ้าไม่ชอบ
กด dislike เลยจะได้รู้
อ่าใช่
จะให้รู้โอเคครับ
ว่าไม่โอเค
อ่าใช่
ผมไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
ฝากช่องด้วยครับบ๊ายบาย starwin Narkthongpet
บ๊ายบาย
สามอยากกลับบ้านแล้ว
ฝากใส่แน็กแจ็คด้วยครับผม
สามรีบกลับบ้านไปหา
อันนั้นแจ็ครสกุ้งโคตรพริกเกลือ
ขนมดีของคนดี
อ่า
เอ้ย